สวัสดีครับวันนี้ลุงชาวไร่ก็จะมาเล่นเกม Peak Evolution ของ Roblox นะ <laughs> ตอนนี้ลุงก็เลเวล สี่สิบ แล้ว step ที่ลุงทำตอนนี้คือเก็บตังค์อะนะ ตีไปเรื่อยๆนะ ตีตัวนี้นะ พี่ขวานซิ่งของลุงก็ยังอยู่อยู่นะเลเวล สี่สิบ ลุงก็ยังตีเขาอยู่เลยนะ เพราะมันเงินได้เงินตั้ง เก้าสิบ ทีเลยนะ ตีสามทีเองนะ ได้เงิน เก้าสิบ ทีนี่โอ้โห ฟาร์มเพลินเลย แล้วก็เพื่อนเขานี่ตีทีเดียวตานี่ สามสิบ ทีนะ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆนะ ให้มันได้ตังค์เยอะๆนะ ลุงก็จะไปสุ่มเอาทีเดียวเลยนะขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมา เพราะเสียดาย ยานะลุงปั๊มยาไว้ สิบนาทีแล้วก็ลองวิ่งดูมันจะได้เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ใครไม่ขี้เกียจก็ลองทำแบบลุงดูนะครับ ปั๊มได้ทั้งเงินได้ทั้งไอ้ไอ้สีม่วงๆนี่ด้วยนะ สีม่วงๆนี่เอาไว้ซื้อพวกสิงโตที่อยู่ในแมปครับ มันมีสองตัวนะ ตัวที่อยู่เปิดเข้ามามันลองหาดูมันก็มีสองตัวนั่นแหละ <laughs> แล้วแต่ให้ค่าพลังนะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีนึงว่าเขาให้อะไรมั่งมา ตอนนี้ลุงก็ได้สะสมไว้เยอะแล้วเรามาสุ่มตัว หาสัตว์เลี้ยงของเรานะ ขออนุญาตกรอนิดหน่อยนะ มันใช้เวลานานนะ <laughs> สุ่ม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 ไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลุงจะไปพาผสมมานะ แมปเนี้ยเป็นแมปปั๊มสัตว์เลี้ยงของเราเลยนะ ให้ได้สามดาวเยอะๆมากๆเลยนะ เพราะว่าแมวสามดาวเนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะกับแมปต่อไปนะ เพราะสามดาวเนี่ยมันยังใช้ได้ในแมปต่อไปอีกระยะแรกๆเลย ระยะแรกๆเนี่ยก่อนที่เราจะเก็บตังค์ซื้อสัตว์เลี้ยงในแมปหน้านะ ไอ้สามดาวของเรานี่มีประโยชน์อยู่นะยังไปถึง แมปหน้าได้นะแต่ก็ต้องพยายามทำนะทำให้ได้เยอะที่สุดนะแต่ก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ยมานั่งปั๊มตังค์อยู่ <laughs> เลเวลก็ไม่ค่อยจะได้นะแต่แต่ลุงก็อยากได้สัตว์เลี้ยงเยอะๆนะลุงก็เลยเลือกวิธีนี้นะ ใครที่อยากได้เลเวลก็ ไปตีเอาตัวหลังๆครับตัวที่ยืนอยู่หลังๆครับมันก็จะได้เลเวลหน่อยนะเฮ้ยนี่ไงค่าพลังของลุงนะตีได้เท่านี้แต่ความเร็วลุงนี่สามสิบสี่เลยนะโอ้ เยอะทีเดียวนะนี่นี่ใครที่ไม่อยากวิ่งมาลุงตอนแรกก็มาตีตอนนี้ได้เลยนะปั๊มตัง <laughs> ตอนนี้ลุงเหนื่อยแล้วนะลุงขี้เกียจเล่นลุงก็เลยมาทิ้ง ทิ้งตีตัวนี้เอานะ นั่งดูทีนี้ แล้วก็เล่นไปแล้วตอนนี้ติดงอมแงมแล้วนะลูกหมีลูกลูกนี่ไม่ไม่ได้สนใจเลย <laughs> ไม่รู้ลูกอยู่เลเวลเท่าไหร่นะมันลูกไม่สนแล้วลูกทิ้งเลย <laughs> ทิ้งแล้ว ไม่สนแล้วแล้วลุงติดงอมแงมมาแล้วก็มาปั๊มต่อนะมาปั๊ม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 ของเรานะสัตว์เลี้ยงของเราให้ได้เยอะๆนะลุงก็คาดหวังว่าอยากได้สามดาวเยอะๆนะ เราจะได้ ตี monster แรงขึ้นแล้วก็ได้เลเวลเยอะขึ้นนะนะ <laughs> โอ้แต่รอบนี้มันสุ่มได้เยอะเหมือนกันนี่แสดงว่าเก็บตังค์ได้เยอะมากมายก่ายกองทีเดียว <laughs> สุ่มเยอะๆก็ดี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 จะได้ไปเพิ่มดาวให้ลูกๆหลานๆของลุงนะจะเลยตีแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น <laughs> ทุกคนก็ควรทำนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยอัพไปเรื่อยๆนะครับมีตังก็อัพไปครับให้เราตีแรงขึ้นเราจะได้มีเลเวลเร็วขึ้นนะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปครับสัตว์เลี้ยงเลเวลสามของเราเนี่ยมันยังมีผลกับ map ต่อไปข้างหน้านะครับในช่วงแรก เรายังจะต้องใช้ไอ้ map ไอ้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยสามดาวอยู่นะครับจนกว่าเราจะเก็บเงินซื้อสัตว์เลี้ยงใน map ต่อไปได้มันยังสำคัญอยู่นะลุงก็เลยพยายามตีให้ได้สามดาวเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะเอามาเราก็จะมาผสมกันนะตัวไหนตัวไหนสีอะไรก็โอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะ <laughs> ผสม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 ไปแล้วแล้วมันก็จะได้เองนะน้องๆหนูๆก็ควรทำด้วยนะครับที่ใครที่ดูอยู่ปั๊มให้ได้สามดาวเยอะๆเพราะแมปต่อไปลุงไปเล่นมาแล้วนะเก็บตังค์ยากอยู่พอสมควรนะตังค์หายากอยู่พอสมควรค่ามอนน้ำมันได้ตังค์ไม่เยอะเท่าไหร่นะสามดาวสำคัญมากนะจ๊ะ <laughs> โอ้ตอนนี้สองดาวก็เยอะเลยนะ อยากได้มันจะทำเป็นไก่ย่างห้าดาวได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดมาแล้วก็หิวเนี่ย <laughs> โอเคผสมเสร็จแล้วตอนนี้ลุงก็มีสามดาวสามตัวนะ <laughs> เดี๋ยวไปปั๊มเอาอีกสักหน่อยให้มันได้สักสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว <laughs> ลุงอยากได้เยอะเลยลุงเป็นคนโลภมากนะ <laughs> ไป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 เมื่อกี้นี้ลุงก็ตีไปแล้วนะดูความแรงของการตีของลุงไปแล้วโอเคลุงก็จะกลับมาที่แมปของเราก็ไปหาตัวเดิมเลยครับทิ้งไว้ <laughs> เกมนี้เขาเหมาะสำหรับการปล่อยบอทจริงๆนะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา <laughs> แล้วก็ไปปล่อยทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้ลุงก็คงจะเลือกตัวเดิมนี่แหละเลือกตัวนี้แหละครับ เป็นการ เลเวลให้มันได้สี่สิบเอ็ดแล้วนะ <laughs> ใจเย็นๆครับตีไปเรื่อยๆครับบางคนใจร้อนนะ ลุงนี่ปล่อยทิ้งไว้นะเนี่ยเติมปั๊มปั๊มปั๊มยาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมานะ พอกลับมาปุ๊บนู่นอยู่หน้าล็อบบี้ดูครับ <laughs> อยู่แมปแรกเลยครับ <laughs> ไม่ได้ดูไหม <laughs> ไม่รู้ไปนานขนาดไหนนะใครเป็นเหมือนลุงก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าจะปล่อยทิ้งไว้นานๆซะหน่อยนะ แหมเปิดแป๊บเดียวไปอยู่แมปแรกแล้วต้องกลับมาใหม่ <laughs> โอ้นี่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 ตอนนี้ลุงก็มาหาเร็วเว้ย อัพไปสี่สิบเอ็ดแล้วนะ <laughs> มีเพื่อนมาตีด้วยนะโอ้ยตัวนี้นะลุงอยากได้มากๆเลยอเดเนี่ย เราต้องทำ quest ของเอ่อ ฮาโลวีนเนี่ยนะไอ้สีส้มๆที่อยู่ด้านขวามือด้านบนน่ะนะมันเป็น quest นะนะเราต้องเก็บเลเวลให้ครบมันนะ จะได้ตัวนี้มาลุงก็กำลังสะสมอยู่นะใกล้ได้แล้วด้วยนะ ดูได้มาแจ๋วเลยนะครับโอ้โหตีแรงสุดๆเลยครับ <laughs> แวะมาซะหน่อยนะบอสเขาเกิดลุงก็เลยแวะมาสวับสวามซะหน่อยนะบอสตัวนี้นะ <laughs> เขาก็จะให้ของมาเลยเราลองดูซะหน่อยว่าเขาให้อะไรให้ดีหรือเปล่านะลุงจะได้ใส่นะ <laughs> ถ้าใครที่ฟาร์มฟาร์มอยู่ก็กดเช็คข้างล่างได้นะว่าบอสจะเกิดกี่โมง mini boss จะเกิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับกดเช็คดูครับไปตีตีดูเผื่อมัน drop ของดีมาใส่มาโกเตสมาร์ทจ้าบเลยนะ <laughs> มาลุงก็จะมาเปิดให้ดูนะว่ามันมีอะไรนะเปิดทั้งเบิดเลยทีเดียวเปิดทั้งเบิด <laughs> เอาสีม่วงนะลุงอยากได้สีม่วงนะมันจะได้ดีสุดนะโอ้โหถ้าได้ปีกมาดิโกเทพสมาร์ทจ้าบเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่โผล่มาใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันนะนะอู้เดี๋ยวดีๆอันบนสุดอะที่ทุกคนเห็นอันบนสุดเนี่ยลุงก็สุ่มได้จาก quest ของฮาโลวีนนะโอ้แบบนี้ <laughs> ได้บัตรมาก็ลองสุ่มดูได้เฉยเลยนะได้ของดีสุดมาเลยนะ โกเทสมาร์ทจาบเลยทีเดียวลุงนี่แล้วก็จะปั๊มยานะ เตรียมตัวจะบอดมาทิ้งมันไว้ <laughs> หน้าที่ลุงก็มีแค่นี้มาทิ้งไว้กับพี่บอสนะฝากเนื้อฝากตัวนะจ๊ะพี่บอสแล้วก็ฝากตัวรับใช้นายนะปั่นหัวผู้ขวางทางเดินนาย <laughs> พี่บอสนี่ขวางทางเดินนายนะลุงเลยจัดการซะ <laughs> ก็ไปถึงสี่สิบสองแล้วกูจะทิ้งไว้นะลุงอ่ะ ลุงชาวไร่ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม <laughs> กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับช่องลุงชื่อช่อง กอดอเลี่ยมทอง <laughs> กดเลี่ยมทองนั่นแหละครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมเดี๋ยวลุงจะปล่อยคลิปมาเพิ่มๆไปเรื่อยๆนะแนะนำว่าลุงทำอะไรไปลุงก็จะทำคลิปแนะนำไปนะเผื่อมีประโยชน์กับทุกคนนะนะ ใครเจอลุงก็ขอปาร์ตี้กับลุงได้นะครับ